คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวลัคนามังกรนะคะ กับดวงชะตาช่วงวันที่ 8 เมษายน ถึง 31 ธันวาคม 2565 นะคะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ที่คุณได้นะคะคือตื่นรู้ค่ะ ชาวมังกรคะคุณนะคะจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะรู้นะคะว่าใครดีใครไม่ดีนะคะ แล้วก็มีการรู้มากขึ้นนะคะว่าชีวิตคุณนะคะ ชีวิตนี้ต้องการอะไรค่ะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตขาลงของคุณนะคะ คือมันจะเป็นช่วงที่อะไรหลายอย่างนะคะ ดู drop ลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพนะคะ คุณอาจจะคิดว่าชีวิตมันดูเป็นเหมือนขาลง หรือมันเล่นอะไรมันแบบการเสี่ยงดวงของคุณมันดูไม่ค่อยขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกแบบนั้นค่ะ คือมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นจังหวะช่วงทดสอบทางจิตวิญญาณของชาวลัคนามังกรนะคะ เหมือนกับเป็นแบบทดสอบนะคะ ว่าคุณนะคะจะผ่านมันไปได้ด้วยหรือเปล่าค่ะ คือมันแค่ช่วงสั้นๆนะคะ แล้วก็มาทดสอบจิตใจของคุณค่ะ ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมนะคะ คุณนะคะจะมีเรื่องที่ทำให้ปวดหัวอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็อยากจะหลีกหนีปัญหานะคะ แต่มันหนีไม่ได้ค่ะ อะไรหลายๆอย่างนะคะ มันก็เข้ามานะคะ บางอย่างเข้ามาเยอะจนคุณระแวงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ จะมีงานมาให้คุณทำเยอะมากนะคะ แล้วก็คุณจะระแวงนะคะ ว่ามาอีกแล้วหรอ ยังไม่หมดอีกหรอ ในเรื่องของการเรียนนะคะ คุณก็เหมือนมีความหวาดกลัวนะคะ ว่าแล้วฉันจะสอบผ่านไหมนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้บอกนะคะว่าถ้าในกรณีที่คุณมีบริวารนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ให้ระวังนะคะว่าเขาจะไม่จริงใจกับคุณค่ะ คือต่อหน้าเขาอาจจะดีกับคุณแหละ แต่ลับหลังเขาก็พร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณได้เสมอค่ะ ก็คืออาจจะมีศัตรูกับเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกอยากจะเก็บเงินมากขึ้น ไม่อยากใช้เงินนะคะ หรือนิสัยความงกกำเริบนะคะ อะไรที่แบบว่าสามารถทำเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ คุณก็จะทำค่ะ คุณอาจจะเริ่มมีการแบบ ขายของที่คุณมีอยู่นะคะ หรือแบบส่งต่อนะคะ หรืออะไรที่คุณไม่ใช้นะคะ ก็เอาไปแล้วขายเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเงินค่ะ แต่ว่าช่วงของคุณนะคะ ถึงแม้มันจะดู drop ลงนะคะ แต่มันก็ยังมีโอกาสเข้ามาค่ะ คือคุณนะคะจะมีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ในคนที่แต่งงานมีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณนะคะจะมีลูกในช่วงตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ถึงสิ้นปีค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลูกนะคะ ความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาให้คุณนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะ คนมีคู่นะคะ ความรักถือว่าดีค่ะ คนรักเอาใจใส่คุณค่ะ ในคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากนะคะ ก็จะมีแบบ คนเขาสนใจคุณนะคะ แล้วก็ต่อแถวจีบคุณนะคะ ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ชัดค่ะ ในกรณีคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณก็มีเสน่ห์แรงมากนะคะ มีคนอยากมาพูดคุยกับคุณเยอะค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณนะคะจะได้ใช้เวลากับคนรักค่อนข้างเยอะค่ะ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนสูงค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะไปเดทกันนะคะ มีการใช้เวลาร่วมกันค่ะ น่าจะเด่นโดยเฉพาะช่วงปลายปีค่ะ แล้วก็จะเป็นการเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับน้ำแม่น้ำนะคะ ทะเลค่ะ จะมีการล่องเรือกันเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ ชาวลัคนามังกรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ